รี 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 reduce reuse recycle รี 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 reduce reuse recycle ฝึกนิสัยให้เพลินไม่ใช้เกินและใช้ซ้ำซากผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที
เครื่องอุปโภคบริโภคที่กินใช้กันในทุกๆวันเป็นขยะล้นไปทุกที่
ถ้าทิ้งลงถังตามประเภทยิ่งดูดีดีขยะอินทรีย์แยกมาทำแบบนี้ไวๆ
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักประโยชน์มากมาย
ทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนได้เร็วทันใจ โลกจึงสดใสถ้าเราช่วยกันรีรีรี
ขยะอินทรีย์ที่มากมีในทุกครัวเรือนสร้างผลสะเทือนสิ่งแวดล้อมถ้าทิ้งไม่ดี
แค่ทุกๆบ้านช่วยกันคนละมือวันนี้ นี่คือวิธีแบบง่ายดีรับรองถูกใจ
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักประโยชน์มากมาย
ทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนได้เร็วทันใจ โลกจึงสดใสถ้าเราช่วยกันรีรีรี
อีกส่วนหนึ่งของโครงการบริหารจัดการขยะต้นทาง ก็คือการคัดแยกขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งในนั้นก็คือคัดแยกขวดน้ำ ขวดนั้นมีหลายประเภทครับ แต่ขวดที่มีมูลค่ามากที่สุดคือขวดน้ำที่โปร่งแสงนอกจากนี้แล้วก็ยังมีขวดดิน อันนี้จะทำให้ราคาถูกกว่า อันนี้เป็นขวดแก้ว ก็สามารถสร้างมูลค่าได้ กำจัดขยะง่ายๆ เริ่มต้นด้วยที่ตัวเราขอบคุณครับ
ขยะอินทรีย์ที่